สวัสดีครับและนี่คือ Happy Nucha Channel มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นุชาก็จะมาแนะนำกันแดดที่นุชาใช้อยู่แล้วก็เออมันราคาถูกดีแล้วก็ลดราคาบ่อยมาก ซึ่งไปเจอแบบลดราคาในที่วัตสันบูธอะไรเงี้ย แล้วก็ห้างต่างๆมันก็จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย วันนี้นุชาก็จะมาแนะนำตัวอะไร Banana Boat ซึ่งเป็นกันแดดที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันมากแล้วก็เพราะ ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยดังกันมากๆเลยตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันแดดที่แบบอ่อนโยนอะแล้วก็แบบสำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วว่า เนื้อบางเบาสำหรับ คนที่เซนซิทีฟต่อผิวแล้วหรือแพ้ครีมกันแดดอะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้เขาจะพัฒนาออก มีผสมอะไร มอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ whitening ด้วย ซึ่งเป็น อะไร มีวิตามินซีและวิตามินอีร่วมด้วย ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยนุชาได้ไปเจอที่อะไร ในวัตสัน ซึ่งเขาลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเต็มก็ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทปะ เออ ถ้าจะไม่ผิดนะ นั่นแหละ ซื้อมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้หนึ่งหลอด แล้วก็จำนวนปริมาณก็ เก้าสิบ มิลจ้า ใช้ได้นานมากเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้นอกจากมีวิตามินซี วิตามินอี แล้วก็สารให้ความชุ่มชื่น เป็นอะไร ว่านหางจระเข้ วิชอะโลเวรา นี่ วิชอะโลเวรา เป็นว่านหางจระเข้ด้วย แล้วก็คุณสมบัติของของเขาเนี่ยมี เอส พี เอฟ U ยู วี บี ด้วยนะ นอกจาก ยู วี เอ ก็มี ยู วี บี แล้วก็ พี เอ บวกบวกบวก สามอันเลย แล้วก็มาดูเนื้อครีมกันดีกว่าเนาะ ดูหลอด <laughs> ดูหลอดเก่าแล้วก็คือซื้อมาตั้งแต่ต้นปีแล้วยังไม่หมดเลยอะแบบคุ้มสุดๆ เนื้อครีมของมันก็จะเป็นแบบสีขาวแบบนี้ทุกคน สีขาวแบบนี้นะ อืม เนื้อมันก็แบบ นุ่มๆแบบซอฟต์นะ กลิ่นของมันเหมือนจะกลิ่นกลิ่นอะไรวะ กลิ่นดอกอันเนี้ยคล้ายๆดอกมะลิอะที่มันดอกใหญ่ๆอะจำชื่อไม่ได้ มันก็จะหอมอยู่ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นดอกไม้นี่อะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะอะเพราะมันจะกลิ่นแรงพอสมควร ซึ่งถ้าสมมติว่าใครใส่น้ำหอมแล้วทาครีมบำรุงผิวนะ ถ้า <coughs> ถ้าทากันแดดตัวนี้ไปมันจะมันจะ เขาเรียกว่ามันจะ กลบกลิ่นกลิ่นน้ำหอมหรือกลิ่นครีมที่คุณทาไปเลย ซึ่ง เนื้อเนื้อของมันก็บางเบาแล้วก็ไม่เหนียวเหมือนกันแดดทั่วไปก็คือซึมไวอ่ะ นุชาก็ชอบทาหลังอาบน้ำตอนเช้า เวลาไปซื้อของส่งของอะไรเงี้ย ก็ได้ผลดีแล้วก็ไม่ทำให้ผิวคล้ำ ก็ปกตินี่ก็คือแบบถ้าทากันแดดก็คือทาครั้งเดียวนะ ก็ไม่ได้ทาบ่อยอ่ะ ก็คือทา ตอนเช้าแค่นั้น แล้วก็ตอน <laughs> ตอนบ่ายก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ดำนะ แล้วก็เป็นคนที่สำหรับคนที่ใครใครที่แบบขัดผิวบ่อยๆ แบบ ชอบขัดผิวด้วยมะขามด้วยพอกผิวด้วยกรดผลไม้หรือว่าทรีทเมนต์ผิวอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าใครไม่ป้องกันแสงแดดเนี่ย โอกาสผิวที่จะค้ำ ค้ำ ค้ำเสียง่ายมากเลยจริงๆ ซึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือกันแดดสำหรับผิวนุชาดีขึ้นได้แบบว่าไม่ขะไม่ดำลงอ่ะ ก็เพราะกันแดดเหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยที่แบบอยากให้ทุกคนใช้เวลาออกแดด ซึ่งเป็นตัวที่นุชาแบบเออคิดว่ามันคุ้มมาก แล้วก็ราคาถูกด้วย แล้วก็ผลิตจากต่างประเทศอ่ะ ก็คือเป็นแบบได้มาตรฐานอะ made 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 in ยู เอส เอ เลยอ่ะ อือฮะ ซึ่งเป็นกันแดดที่ค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็ได้รับการรับรองแล้วก็บอกต่อกันหลายๆ <coughs> หลายๆคนจริงๆ แล้ว เพื่อนๆก็ลองหามาซื้อมากันก็คือแบบอันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์หรืออะไรนะ ก็คือแบบเออเห็นมันมันดีจริงๆ แล้วก็แบบได้ผลแล้วก็แบบตากแดดแล้วก็ไม่ผิวคล้ำอะไรเงี้ย ถ้าใครลองแบบว่ากำลังหากันแดดทาตัวที่แบบดีๆอยู่ก็ตัวตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่แบบเหมาะสมแล้วก็แนะนำให้ใช้กัน แล้ววันนี้นุชาก็ขอจบการรีวิวเพียงนี้ ถ้าใครชอบนุชาหรือติดตามนุชาก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดไลค์เพจที่ Happy Nucha อะไร ไม่ใช่ Happy Nucha อะไร เรื่องสิวเรื่องบ้านๆลองค้นนะ ลองค้นดูในช่อง Facebook ก็ก็เจอเหมือนกัน หรือว่าใครจะพูดคุยส่วนตัวที่ Happy Nucha ก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ